เอาละวันนี้จะมาเล่นเกมตามใจฉันนะคะ <laughs> เอ้ยเนิร์ด <coughs> อันนี้จะมาเล่นเกมนะคะโดยเฉพาะเราจะเล่นเกมกับเกมนี้นะไหนลองดิจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนสาวๆนมนกอาณาทำไมกระจกไหนมาส่องเยี่ยมมามองลูกขุนทองร้องกู้โอเควันนี้เล่นบอลบอกกันนะ วันนี้เรามาเล่น Roblox กัน <laughs> เอ้าต้นหอมมาดูไลฟ์ด้วยเหรอ อ้า เดี๋ยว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  เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพ่อขุนรามไม่ถูกใจสิ่งนี้ เขียนให้ถูกกันได้นะพ่อขุนรามไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ <laughs> เป็นไรดีเลือกแป๊บ ก็สนใจอยู่เนี่ย อะไรวะนะ วันนี้จะหลุดบ่ไม่รู้ คุกกี้ หาอะไรเล่นดีกว่า คุกกี้คุกกี้ปะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแมปอยู่แป๊บหนึ่งแล้วสักครู่ อืม ไม่มีแมปไหนสนใจเลย ฮะ พูดอะไรดิก็กำลังหาแมปที่จะเล่นอยู่ไง เฮ้ย เฮ้ยหาแป๊บหาแป๊บ อืม น่าสนใจเอาไหมแบบเนี้ย อีฟ้าดีวะ อืม เล่นซีกแมปดอสินะ ดูก่อนไปจะรอดไหมต้องมีคนมาแบกด้วยนะ แป๊บหนึ่งขอหาที่นั่งดีๆก่อน เมื่อคืนนี้ก็นอนตกหมอนก้านคอยังเจ็บเลย หลุดไหมหลุดไหมลายหลุดเปล่า ไม่หลุดไม่หลุดอะไรไม่หลุดอะไรไม่หลุด หรือใช่อะไรไม่หลุด เล่นเดี่ยวหรือว่าเล่นกับเพื่อน ขอเล่นกับเพื่อนดีกว่าเฮ้ยเพื่อนสวัสดี <laughs> นี่ไง เข้ามาสหาย เฮ้ยสวัสดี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  แบกด้วยนะ <laughs> ลอยในแมวลอยได้ฮะลอยได้ วิ่ หน้าหน้าไม่มีประธานบริษัทผมไม่มีนะ อ่า อ่ะเอเลี่ยน ทำไมทุกคนไม่ใส่เสื้อไม่รู้ ไม่รู้ดิ ปักอะ สวัสดีสหายสวัสดี อโย โย ไม่เองอย่าทำอย่างกัน <laughs> เปิดคลิปแล้วเหรอ กระโดดเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย คงร้อนไม่น่าร้อนอ่ะไม่น่าใช่ร้อนไอ้ วิ่งก่อนแล้วเอ้ยค้นหาเลยหน่อย ไม่ไม่มีอะไรให้จิกเลย เสียงเสียงอะไร มันไม่มีหรอกนะ ลงไปแบกหน่อยนะพี่สู้ๆพี่สู้ๆพี่สู้ๆพี่สู้ตาย ระหว่างนั้นหาอะไรดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่จดหมายรัก ชี้ขึ้นมารังลงไปขึ้นมายัง โอเคมาเร็ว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  ที่จดหมายรักไปไป ทำไมไม่ลงไม่ถ้าลงไปมันจะมีห้องห้องอะไรขึ้นมาไม่รู้เคยลงไปกับเพื่อน แล้วทีนี้ก็แม่งติดอยู่หน้าแล้วก็ตุยเย่กันทั้งกลุ่ม เจ็ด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  เปิดไม่ได้ต้องไปหากุญแจสินะ เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะ ไม่รู้ลืมชื่อ มาเร็ว อันนี้ต้องแก้พัซเซล อ่า ลืมปิด เดี๋ยวเราไปปิดน้ำก่อน เดี๋ยวกัน หนาวไหม จะเห็นคู่นี้จะเห็นคู่จริงของซี แต่ดูนั่นจริงดิประตูตั้งห้าสิบไปแล้วพี่ไม่ไหว เกีย อ่าข้างในแล้วหาย ทางนี้ปะ เดี๋ยวนะเราก็มีที่สะดอกกุญแจอยู่นี่ ปะโถย ทางไหนวะ เฮ้ยพี่เรามีที่กระจกเรามีที่สะดอกกุญแจ แต่ก็คงเข้าไม่ได้ อันนี้ไฟดับเนาะ ไอ้นั่นตุยปะ ตุยแหละ เสียพลทหารไปแล้วหนึ่ง เพื่อนตายวันนั้นอืมตาย แล้ว สัตว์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  ยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย <laughs> ก่อนหน่อย ไปเลยพี่ อ่าฉลามอย่าคนหัว ฮะไม่ชอบเลยสะดุ้ง พี่ รอดไหม ถ้าต่อยได้นี่ดีมาก ต่อยอะไร เออพี่จองที่ซ่อนไว้นะพี่ มานี่มา เออเพื่อน เองช่วยมาหาหน่อยได้บ่ ไปเลย จับกุญแจให้แล้ว เตรียมเตรียมเตรียม เขามีตรงนี้ พี่ใต้เตียงผมตู้ ผมตู้ พี่ใต้เตียง สงสัยซีไม่ได้จ่ายค่าไฟหรอกอืมใช่แหละ ใช่ทำไมเราถึงไม่ซื้อไฟสายมานะ อ้าว พี่ ไปหาพี่สาวคน เอ๊ะ มึงจะอยู่ไหนเออ เออ ไม่ ไม่นะ อยู่ไหนอยู่ทางไหน ดูแมงมุม โดนแมงมุม ไม่ โดนแมงมุมค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเอาสวีไม่ต้องเอาสวีไปย่างเลยมันย่างไม่ได้ โอ้ยไปไม่ไหวแล้วไม่มีคนแบกแล้วครับ ไปไหวไหมเนี่ยไม่มีคนแบกแล้วโอ้ยฮะ สันขวานเอ้ย มึงอยู่ไหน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 มึง มึงอยู่ไหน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  อะไรด้วยนะทุเรศมากพี่ ขอที่สะดอกกุญแจได้โปรดพีซ กอดโม่โดดโดดเหมือนเหมือนมาหา เราจะบอกเธอว่าเอาพาสเตอร์มาให้หน่อย หาใคร ก็หาของดิ นี่แม่งของอยู่ไหนวะของของของ เพราะว่าเราเลือดมันลด ไอ้นี่แน่นี่แน่ อือ เยี่ยม ไหนไม่ดีแล้วมีเพื่อนเป็นไรอ่ะ หาใครไม่เจอนะ ตาแตกแล้ว ลาก่อนสหายลาก่อนเพื่อน มันไม่ได้ ไอตัวดำๆไม่สิงเลยนะ ใช่ไหม พร้อม วิ่งไปก่อนเลยเด้อ ก็มันข้ามไปไม่ได้มันติดตู้ ไอซิดอะไรยังใจใจเย็นใจเย็นต้นหอมใจเย็นต้นหอมใจเย็น โอ้ตายต่อให้ข้าเล่นเกมนี้ข้าอาจจะตายใช่ไหม เดี๋ยวเราแท็กเธอโอเค แล้วนะ โอ้ต่อข้าเล่นเกมนี้อ่ะข้า เล่นนะบ้านนี้เราแท็กเธอโอเค เล่นแมปอื่นนะพี่ พุทโธ เปลี่ยนแมปนะไม่ไหว โอเค พร้อม เชฟถ่ายอะไร ถ่ายอะไร ถ่ายอะไรไม่ทราบอ่ะพี่ เย้หายใจดัง โทษ โอเค ตกใจเยอะเกินไป อืม ใช่ เจนไม่ไฟใส่กะทิที่สิทธิ์แล้วถ้าเราจะรุ่งไม่เปิดกับคนที่เป็นปัญหาทางหัวใจ หนูนี่แหละ แต่ก็คงไม่น่าใช่เพราะไม่มีโรคประจำตัวเลย ขอหายตกใจแป๊บหนึ่ง โอเค ไรแล้วนี่ หาคนหัวฉลามหน่อยดิ ฉลาม เออ ไม่อยู่ฮะ หึทักอะไรมาวะนะ ฮ่าฮ่า เคยเต้นนะพี่ แมปอะไรวะน่ะ อยากเอากระปุกไปซื้อกันไหนโอ้ไม่ได้แล้วเพื่อน บุคคิเว่นปะ ใจเย็นนะเพื่อน Brookhaven แต่มันเขียนว่าเควินบุ๊กโอ้ย เล่น Brookhaven กันไหม เล่นกันแล้วกันนะ อยากเล่น map ผี อยากเล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยไป map อื่นก็แล้วกัน